สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Weekly C3 ในสัปดาห์นี้ วงการการศึกษาไทยมีก้าวใหม่ที่น่าจับตามองหลังจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยถูก Vice President ของ Apple เชิญไปดูงานที่สหรัฐอเมริกาหลังภายใน 4 ปีค่ะ แจก iPad ให้นักศึกษารวมไปถึงอาจารย์ ภายในมหาวิทยาลัยไปมากกว่า 20,000 เครื่องค่ะ ที่เด็ดกว่านั้นก็คืออธิการบดีสุภาพสตรีท่านนี้ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมากค่ะว่า iPad คือจอที่ครบวงจร เหมาะกับวงการการศึกษา คนเรียนคนสอนต้องใช้ให้เป็นใช้ให้คุ้ม ไม่ใช่แค่นโยบายในการแจกเครื่องนะคะที่น่าสนใจ แต่สำคัญที่การลงทุนของมหาวิทยาลัยเป็นร้อยล้านบาท ให้ทั้งกิจกรรมการเรียนการสอน มีจอเป็นส่วนเสริมสำคัญที่ทำงานอย่างลื่นไหล แล้วก็ลงทุนเรื่องระบบ Wi-Fi แรงๆด้วยค่ะ หรือทุนเงินในการพัฒนาอาจารย์กว่า 500 คน ให้เลิกใช้แผ่นใสและตำราหนาๆในการสอน เปลี่ยนเป็นบทเรียนออนไลน์มาแล้วกว่า 8 ปี จนมี iPad ก็ไปดึงผู้เชี่ยวชาญระดับโลกจากทาง Apple มาอบรมอาจารย์พร้อมตั้งศูนย์ Regional Training Center แห่งแรกในไทย แห่งแรกในภูมิภาคอีกด้วยค่ะ จากอีบุ๊กที่เขาพูดกันกลายเป็น iBook คือทำหนังสือเรียนให้มีชีวิต มีภาพ3มิติ ซูมดูเห็นภาพ ไฮไลท์หรือจดโน้ตได้เหมือนตำราและสามารถแชร์ได้ มี iTunes U โหลดคลิปลง iPad คลิปรายการทีวีที่สอนวิธีคิดคน หรือคลิปการสอนให้อาจารย์ในทุกคณะทุกวิชา อัพขึ้นไปให้เด็กดูนอกห้องเรียนได้ ตามอย่างมหาวิทยาลัยระดับโลกอย่าง MIT หรือ Harvard ที่มีคลิปสอนหรือตำราดีๆ ให้เราได้อ่านฟรี เมืองไทยมีแล้วนะคะมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหวังจะเป็นต้นแบบการศึกษาผ่านจอค่ะ เชื่อได้ว่าสมบูรณ์แบบ และมีความพร้อมแห่งแรกในเมืองไทยและระดับภูมิภาค เอาใจช่วยนะคะสำหรับระบบ iHybrid ของอาจารย์ทั้งหมดที่ซีพูดมาให้ประสบความสำเร็จและดียิ่งขึ้นไปค่ะ ที่ซีชอบก็คือสิ่งที่เปลี่ยนในวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีค่ะ แต่เป็นวิธีคิดในวงการการศึกษาไทยว่าถึงเวลาเอาจริงกับจอให้มากกว่านี้ค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น C3 กันค่ะ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติจับมือบริษัท CT Asia และสมาคม Wellbeing Japan ประเทศญี่ปุ่น พัฒนาหุ่นยนต์ดินสอมินิสำหรับสื่อสารและดูแลผู้สูงอายุ มีระบบตรวจจับการลื่นล้ม พร้อมแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนได้ Osmo อุปกรณ์เสริม iPad ส่งเสริมให้เด็กหยิบจับของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการและกล้ามเนื้อมือ แทนที่จะจิ้มจอเพียงอย่างเดียว สิ่งที่ซีเรียนรู้จากตอนนี้ก็คือเมื่อวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเอาจริง จะระดับมหาวิทยาลัย ระดับประเทศ หรือระดับทวีปก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะ และกลับมาติดตาม Weekly C3 ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ